นี่คืออีกหนึ่งตลาดใหญ่ใจกลางเมืองระยองที่ของกินของขายเยอะมากตลาดสตาร์ไนท์บาซ่าเป็นตลาดที่มีของครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นของใช้หรือของกินมีเลือกทั้งขาวทั้งหวานบอกเลยครบจบในตลาดเดียววันนี้จะพามาตะลุยหาของกินของอร่อยในตลาดกันดีกว่าไม่ต้องรอช้ามาเริ่มที่ร้านแรกกันเลยมาเปิดกันที่ทุเรียนหมอนทองร้านลูกเจ๊สาวเลยทุเรียนลูกใหญ่ๆจัดมาแบบหำๆบอกเลยว่าโคตรดีโคตรอร่อยกรอบนอกนุ่มในถูกใจจริงๆจะเป็นผัดกะเพราที่ห่อละ25
แล้ว หรือ
บาทเลือกกินเลือกชิมได้เลยมีทั้งหมูมีทั้งไก่นี่จัดมาแบบพิเศษบอกเลยว่าโคตรสุดมาต่อกันที่ร้านไปซูชิบาร์ซูชิร้านนี้มีให้เลือกมากมายราคา5
วัน
บาท10 บาทเลือกคีบเอาได้เลยจะเป็นห่อหมกเจ้าเด็ดก็ต้องร้านโน้ตห่อหมกย่างบอกเลยว่าโคตรดีให้เลือกหลายไส้จะซื้อแบบห่อธรรมดาหรือจะซื้อแบบราดข้าวก็จัดได้เลยบอกเลยว่าโคตรเด็ดไม่มีผิดหวังแน่นอนต่อกันที่ร้านพอดีคำเบเกอรี่เจ้าเด็ดของตลาดบอกเลยร้านนี้โคตรสุดลองกันได้เลยหรือจะเป็นโตเกียวเนยนมที่บอกได้เลยว่าทำมาแบบโคตรฉ่ำชุดเล็กก็20ชุดใหญ่ก็30ละหมาขนาดนี้ก็ต้องจัดเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบบอกเลยว่าโคตรดีกรอบนอกช้ำในบอกเลยทีเด็ดกินไปกินมาหิวน้ำมาต้องที่ร้านเด็ดใบชากันดีกว่าเมนูก็มีให้เลือกมากมาย
หรือ มี มา มา เม
signature ก็จะเป็นชาไทยไส้ทุเรียนหรือจะเป็นอะโวคาโดบอกเลยจัดแบบชุดใหญ่
ชุ่ม
ขอเลยทีเดียวมาต้องที่ร้านซูเฟ่แพนเค้กญี่ปุ่นทั้งเมนูแพนเค้กเมนูวอฟเฟิลบอกเลยว่าดีจริงๆร้านนี้แนะนำมาลองกินมาลองชิมกันได้ไม่มีผิดหวังแน่นอนมาต่อกันที่ร้านไอ้บ้วยเมนูบ้วยๆต้องมาร้านไอ้บ้วยเลยมีทั้งผลไม้มีทั้งเมนูหน้าบอกเลยว่าโคตรดีสดชื่นมากแล้วที่กินมาทั้งหมดยังไม่ถึงครึ่งตลาดเลยบอกเลยว่าอิ่มจุกมีความสุขมากแต่เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ไปกันต่อกันที่ร้านเด็กชาร้านที่มีเครื่องดื่มชาให้เลือกมากมายหรือจะเป็นเมนูโซดาที่ร้านก็มีบอกได้เลยว่าสดชื่นลื่นคอแล้วนอกจากเมนูน้ำที่ร้านก็ยังมีเมนูข้าวไข่คนหรือข้าวไข่เจียวทรงเครื่องที่มีเครื่องให้เลือกมากมายอยากจะกินไข่กี่ฟองก็สามารถเลือกได้เลยแล้วที่สำคัญผักกับน้ำพริกขวีตักได้ไม่อันเลยน้ำพริกของทางร้านโคตรอร่อยที่ร้านก็ยังมีเมนูน้ำผลไม้ปั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำแตงโมน้ำมะม่วงมีให้เลือกกินเลือกชิมและที่ร้านก็ยังเป็นมินิบาร์สามารถสั่งเครื่องดื่มม็อกเทลมากินมา
มี แล้ว ละ บอก แล้ว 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 แล้ว
drink and รังได้เลยช่วงเย็นๆใครที่กำลังหาของใช้ของกินมาได้เลยมีครบจบในตลาดเดียวแน่นอนเตรียมกระต่างกับกระเพาะไม้พร้อมมาตะลุยหาของกินของอร่อยได้เลยที่ตลาดสตาร์ไนท์บาซ่า
ช่วง เตรียม แล้ว กัน ว่างๆมาเดินมากินมาชิมกันดูนะครับบอกเลย